พูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับ เฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองกันละในพื้นที่ภาคเหนือตั้งแต่ช่วงต้นรายการนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ใน สื่อโซเชียลมีเดียมีผู้ใช้
ค่ะ
Facebook รายหนึ่งครับได้มีการ โพสต์ ถึงคลื่น
อ๋อ
ฝนตกแล้วก็มีคลื่นสูงเกือบ 1 เมตรที่อ่างเก็บน้ำดอยเต่านะครับ
อ๋อ
นานกว่า 40 นาทีซึ่งส่งผลให้เรือประมงของชาวบ้านถูกคลื่นเนี่ยซัดจมหายไปหลายลำเลยครับ ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะเกิดคลื่นสูงกระทบกับสะพานทางเดินขึ้นแพท่องเที่ยวอย่างที่เห็นนี้เลยนะครับแพลูกแม่ปิงที่ทะเลสาบดอยเต่าอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่โดยเล่านะครับว่าขณะที่ตนเองกับเพื่อนๆเนี่ยนำเรือเร็วไปลงท่องเที่ยวที่ทะเลสาบดอยเต่าจู่ๆก็เกิดพายุขึ้นพัดกระหน่ำนานกว่า 40 นาทีทำให้เกิดคลื่นสูงเกือบ 1 เมตรกระทบกับตัวเรือนแพท่องเที่ยวแล้วก็เรือหาปลาของชาวบ้านที่ผูกไว้ตามริมตลิ่งจนล่มหายหลายลำนะครับหลังจากนั้นก็เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักด้วย
อย่างไรก็ตามค่ะมีรายงานจากพื้นที่อำเภอตอนใต้จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้นะคะก็ได้เกิดพายุฝนหลายพื้นที่ส่งผลให้ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศลดลงโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอดอยเต่าหลังจากช่วงสัปดาห์ก่อนต้องเผชิญกับปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กซึ่งจากการตรวจวัดที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอดอยเต่าค่ะวัดได้สูงสุดอยู่ที่ 83 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขณะที่เมื่อวานนะคะค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กสูงสุด 36 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วนวันนี้ค่ะลดลงเหลือเพียง 26 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะอาจจะเพราะว่า
ครับ
มีฝนตกลงมานั่นเองนะคะแต่
ใช่ครับแต่ยังไงพี่น้องประชาชน